โปรตีนจัดว่าเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มในสารอาหารที่ให้ทั้งพลังงาน แล้วก็นำไปซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอรวมถึงการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ โปรตีนจะอยู่ในกลุ่มของอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ ไข่ แล้วก็ถั่วผลิตภัณฑ์ของถั่วนะครับ ในคนปกตินั้นจะมีความต้องการโปรตีนอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันนะครับ อย่างเช่นถ้าน้ำหนักตัว ห้าสิบ กิโลกรัมก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ กรัมถึง หนึ่งร้อย กรัมต่อวัน สำหรับในกลุ่มคนที่ มีความต้องการโปรตีนสูงขึ้น ก็จะอยู่ในกลุ่มของที่มีภาวะทุพพลชนาการ แล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลครับ ในกลุ่มคนที่มีความต้องการโปรตีนสูงขึ้น เช่นในกลุ่มที่ออกกำลังกาย แล้วก็มีการสร้างกล้ามเนื้อโดยการรับประทานโปรตีนที่เกินมากกว่าปกติเนี่ย ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สอง กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันเนี่ยถ้าหากว่ามีการทำงานของไตที่ปกติจะไม่ส่งผลทำให้ไตนั้นเนี่ยเกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน หรือว่าไตวายเรื้อรังมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคไตอยู่เดิม แล้วรับประทานโปรตีนที่สูงกว่าในปริมาณที่กำหนดเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ไตเนี่ย เกิดภาวะที่เรียกว่าไตเสื่อมเนี่ยได้เร็วขึ้นครับ เนื่องจากว่าโปรตีนที่เรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยจะถูกย่อยสลายออกมาเป็นกรดอะมิโนที่นำไปใช้ในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สำหรับของเสียเนี่ยจะถูกดึงออกมาในรูปของยูเรีย ซึ่งขับออกมาทางปัสสาวะ ในคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังเนี่ย จะไตจะสามารถทำงานได้ลดลง ดังนั้นเนี่ยจำเป็นที่ต้องควบคุมในเรื่องของโปรตีนที่ได้รับในแต่ละวัน ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังระยะที่สี่และระยะที่ห้าก่อนการฟอกเลือดหรือการล้างไตทางช่องท้องนั้น เราจะจำกัดโปรตีนอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวัน แต่ถ้าได้รับการบำบัดทดแทนไตไปแล้ว ก็จะต้องมีการเพิ่มโปรตีนเพื่อที่จะเพิ่มทั้งพลังงานแล้วก็ความต้องการโปรตีนที่มากขึ้น โดยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวัน ดังนั้นคนไข้ไต จะมีการจำกัดโปรตีนหรือจะมีการเพิ่มโปรตีนนั้นขึ้นอยู่กับระยะของไตที่เป็นครับ